Icy Freestyle.
สวัสดีค่ะนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icy Freestyle ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ด้วยความที่คลิปที่แล้วนะคะ EP 1 เราได้ทำผัดกะเพราจานยักษ์นะคะ ใส่จาน 24 นิ้ว แล้วเดี๋ยววันนี้เรากับป๊าจะมากินนะคะ คือตอนนี้บ่ายโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยใช
หิวมากเลยเนี่ยป้าหิวมากเลยข้าวมันหุงไว้นานแล้วนะมันค่อนข้างจะ
่
แห้งนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ชอบร้อน
มันไม่ร้อนแล้วอ่ะ โหจานใหญ่มากเลยเนี่ย
ๆใหญ่มากแล้วข้าวนี่แบบเยอะมาก
ข้าวเยอะมากเลยนะข้าวเห็นลูกแค่นี้เพราะจานมันใหญ่อ่ะอืม
เทียบกันนะ
ปกติไอ้กินข้าวน้อยมากเลยนะ
โอ้หนูเน้นกลับค่ะไม่เน้นข้าว
อ่ะกินกันเลยเดี๋ยวชิมกะเพราดูก่อนดีกว่าไอ้ลองชิมกะเพราดูสิ
ได้ค่ะ เออกระเทียม
กะเพราฝีมือไอ้ โอเคไหม
อร่อยค่ะหนูว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่
อ่า แสดงว่าหนูฝีมือพอๆกับม่าเลยสิไม่ต่างกัน
อุ๊ย อุ๊ย อืม
โอ้เยอะมาก ป้าเริ่มกินเลยแล้วกันนะ
เริ่มแล้วค่ะ
อือหือ
อืม
ถ้ากินไปนานๆก็อาจจะเผ็ดได้นะเนี่ย
อืม แต่มันเย็นแล้วอ่ะเผ็ดน้อยลง
ใช่ใช่ อืม ข้าวยังอุ่นอยู่นิดๆแต่ก้นหม้อมันอยู่ข้างบนมันแข็ง
อืม
ต้องกินข้างล่าง
อันนี้ข้าวประมาณกี่โลประมาณค่ะ
ประมาณบอกไม่ถูกอ่ะน่าจะกิโลหนึ่งได้มั้งข้าว
อืม เพราะหมูมันกิโลนึง
หมูกิโลหนึ่งข้าวกิโลหนึ่งไข่
อันนี้ข้าวกิโลนึงจริงใช่ไหมคะ
อีกห้าฟอง ใช่ป้าคิดว่าข้าวกิโลหนึ่ง
อืม
หรือเปล่า
มันดูเยอะมากเลยเยอะกว่ากิโลนึง
เออมันเยอะกว่าหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป้าก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้ชั่งอ่ะ
การหยบมันหน่อยนะ
ข้าวอาจจะกิโลกว่า
มันคือลำบาก คอหนูสั้น
เอาของหนูอาจจะเอายังไงอ่ะ
เนี่ยวางแข็งก็พอค่ะ
อ่าได้ ข้าวสารมันห้าถ้วยอ่ะ
อืม
อืม ปกติมากก็ไม่เคยหุงข้าวเยอะห้าถ้วยนะปกติหุงมากมากๆก็ประมาณสี่ถ้วย แต่ถ้ากินกับข้าวมันก็จะไม่เค็มนะ มันก็จะจืด
แล้วจิ้มอะไรอ่ะ
ๆน้ำปลาพริก
อืม
ไอ้กินไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็พอแล้วค่ะ
รสชาติใช้ได้เลยฝีมือไอ้เนี่ย ร้อนนะกินเยอะๆแปลว่าน่าจะเผ็ดนะ เปิดแอร์แอร์มาไม่ถึงป้าไปเร่งแอร์ก่อน
ป๊าขี้ร้อนง่ายอ่ะกินนิดเดียวก็ร้อนแล้วค่ะ
ปกติเมื่อก่อนป้าดูพวก คลิปที่เขากินอะไรเงี้ยตอนกลางดึกนี่ป้าก็จะหิวหิวเลยอะ
น้าชอบดูมากเลยคลิปกินอ่ะ
อืม ดูแล้วมีความสุข เหมือนได้กินเองดูแล้วหิว ไอ้ชอบกินไข่ดาวยังไง
ชอบไข่ไม่สุก
อ๋อเนี่ย
แต่ว่าหนูไม่กินมีน้ำมันเยอะ
อ้าว ทั้งไข่ห้าฟองป้ากินหมดเลยนะ
อะไรกระเด็นใส่หน้าหนูอ่ะ
ทั้งไข่ห้าฟองป้ากินหมดเลยแล้วกันนะ
กินไปเลยค่ะหนูกินไข่ไปแล้วเดี๋ยวอ้วน
อืม
เอาหมูมาให้หนู
ไอ้กินหมดไหมเนี่ย
ไม่น่านะคะ
อืม
ขอดูโชว์ป้ากินพริกสดหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย ตักพริกมาให้ป้าสิ เอาตักมาใส่ช้อนป้าสิ นี่นะ แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วน่ะ
โอ้ดูหน้าป้า
ยังไม่ทันกินเลย ไอ้แกล้งบา
เฮ้ย
กินกระเทียมแล้วแดกคูล่ากลัวนะ ดีไหม
ป้าเป็นเองมั้ง
มีไหมแดกคูล่า
ไม่อะค่ะ
สมัยก่อนตอนอยู่ประถมอยู่มัธยมต้นอะไรเงี้ยป้าไม่กินเผ็ดนะ เคยกินเผ็ดแล้วร้องไห้เลยอ่ะ
อืม มันเผ็ดมากเลยเหรอคะ
อืมกิน โบโลน่าพริกอ่ะ นั่นแหละป้าก็ร้องไห้เผ็ด
กินเยอะแค่ไหนอ่ะ
กินประมาณ3 แผ่น
อืม แต่หนูก็แปลกใจ
แล้วหลังจากนั้นป้าก็เริ่มกินเผ็ดมาเรื่อยๆนะ
อืม
อืมเพราะรู้สึกว่าเวลาออกไปกินข้างนอกอ่ะแล้วเสียเปรียบ กินสู้เพื่อนไม่ได้เลยเพื่อนสั่งเผ็ดๆมาป้าก็กินไม่ได้ ตอนหลังป้าก็เลยเริ่มฝึกกินเผ็ด ก็กินเผ็ดเก่งขึ้นมาเรื่อยๆนะ ต่อไปป้าก็อาจจะเป็นคนที่กินเผ็ดที่สุดในโลก
หนูจะช่วยกินข้าวเอง โอ
พริกนี้ไม่ใหญ่กินไม่ได้แล้วเผ็ด
้
เผ็ดปาก
อืม
กินแต่เม็ดเล็กๆได้
อ๋อร้อน
อืม กลัวไม่อิ่ม ร้อนไหมเผ็ดไหม
ไม่อะค่ะ เย็น หนูหน้าหนาว
ป้าร้อนนะเหงื่อป้าแตกเลยเนี่ย
<laughs> หนูชนะไปด้วยเหตุผลนี้ หนูขอปลายไข่มันกรอบ
กินไป
ๆน้ำมันเต็มเลย เราจินตนาการว่านี่คือทีวี
แต่ป้าก็ไม่เคยกินข้าว เป็นหม้อขนาดนี้นะยังไม่เคยเลยนะ เคยกินครึ่งหม้อแต่ยังไม่เคยกินทั้งหม้อเนี่ย
แล้วหมดไหมคะ
หมดครึ่ง
อุ้ย
คือ บางทีป้าก็กินมาม่า5 ห่อ หมด แต่น้อยๆนานๆทีบางที4 ห่อก็อิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่บางครั้งด้วยอะแต่ละครั้งที่กินมันไม่เหมือนกันสภาพร่างกาย
แป้งกับเนื้อไหนอิ่มเร็วกว่ากันนะคะ
ถ้าตามหลักทฤษฎีแล้วแป้งจะต้องอิ่มเร็วกว่า เพราะสมองจะสั่งการว่าอิ่มเมื่อได้รับน้ำตาล
อืม
เนื้อมันไม่มีน้ำตาลอยู่เข้าใจไหม แล้วกว่าจะย่อยเนื้อเสร็จแบบมันนาน กว่าจะได้พลังงานออกมาแต่แป้งมันจะย่อยเร็วกว่า
ดูข้าวหน่อยสิ ดูสีนะเกี่ยวกับข้าว
ไข่อร่อยเหรอ
ชอบตรงกรอบๆค่ะแต่มันไม่กรอบแล้ว
ข้าวกับกะเพราก็เหมาะสมกันดีนะกะเพราอาจจะเหลือหรือเปล่าเนี่ยกะเพราเยอะมากเลยนะ
เรากินข้าวกันเยอะไงคะ
อ๋อ ลืมตักกะเพรา
คำแรกๆหนูตักข้าวเยอะมากอ่ะ
กะเพรา กะเพรามันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะช่วยกินกะเพราเอง
จัดไป
ASMR โหมดค่ะ
ข้าวร้อน
ตรงข้างล่าง
ไอ้จะเดินบนเส้นทางสายนักกินใช่ไหมอ่ะ
เปลืองเงินค่ะ
ฮะ
มาต้องจ่ายหนูเท่านั้น
เปลืองเงินอะไรหนูไปกินฟรีตามร้านอ่ะ
กินได้ที่ไหนอ่ะ
ไปกินแข่งตามร้านไง
เขาไม่ให้หรอก
กินชนะกินฟรี
หนูจะชนะได้ยังไงกัน ว่าอย่างหนู
แต่เวลากินเผ็ดๆนี่กินไข่ช่วยได้นะ พวกไข่แดงอะไรเงี้ย
เราอะแห้ง <laughs> ตอนนี้แห้งแล้ว ยิ่ง ข้างในไม่ลงน้ำมันใช่ไหมคะ
ไม่โดนข้างใน
แล้วไข่แดงมันไม่สุกมันไม่เป็นไรหรอคะ
ความจริงมันก็ไม่ดีนะ
อ้าว
พยาธิ
อ๋อไม่เป็นพยาธิอะไรอย่างนี้
น่าจะไม่มีพยาธินะ
อืม น่าจะ
ถ้าไม่ไก่ไม่มีพยาธิไข่ก็คงไม่มีพยาธิหรอก
น่ากลัวเนี่ย
บอกว่าข้าวน่าจะเกินครึ่งแล้วนะใช่ไหม
หายไปเยอะแล้วค่ะ
หายไปเยอะมากเลยนะเนี่ยตอนแรกเป็นลูกนี้เลยนะ
แล้วหนูก็เริ่มจะอิ่มแล้ว
ไอ้ ไอ้จะรีบไปอย่างเงี้ย
โอ้ย หนูกินไปตั้งเยอะแล้ว
ไปกอดูคลิปดูไอ้นั่งเคลียร์อย่างเยอะแล้ว
จริงๆหนูกินแล้ว
ป้าตักชามช้อนมึงพูนไอ้เคลียร์
ไม่ ป้ากินได้เยอะกว่าหนูกัน 3-4 เท่าดูจากซองมาม่า หนูทำให้ป้ากินง่ายขึ้นค่ะหนูคุย เขี่ยหากิน
ป้าก็เริ่มจะอิ่มแล้วเนี่ย
อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
โดน มาด่าขงด่า กินอะไรเนี่ยกินเยอะๆเนี่ย กินนะเสียสุขภาพนะ
ลูกกระปอบ
เดี๋ยวอาจจะตักไปเวฟแล้วก็เอามาใส่ใหม่เฉพาะหมูนะข้าวกินได้ข้าวกินร้อนป้าไม่ชอบ หมูโดนแอร์
ถ้าไม่เปิดนี่หนูว่าปลาน่าจะละลายไปแล้วล่ะ นี่ขนาดเปิด นี่
ไอ้ก็เคี้ยวอยู่10 นาทีอ่ะจะคำหนึ่งอ่ะ ไอ้ไม่ต้องกลัวป้าทำเยอะๆเนี่ยเหลือป้าก็เก็บไว้กิน ป้าก็เก็บไว้กินต่อป้าไม่ทิ้งนะ ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เราต้องกินอย่างรู้คุณค่า
กินจนหมด ว่าป้าสอนไอ้ตั้งแต่เด็กๆได้ไหม
โตมาหนูขี้งกเลย
เด็กที่อดอยากทั้งหลายเนี่ยไม่มีจะกินอ่ะ ไอ้จะกินทิ้งกินขว้างไม่ได้นะ
เด็กน้อยเชื่อฟังพ่อแม่
กินทิ้งกินขว้างเปล่า
ใช่ค่ะ
ประจำใช่ไหมอ่ะ
หนูกินแล้วที่ป้าซื้อให้ว่าหนูไม่มีเงิน เรากินกันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ผมว่ามัน ได้10 นาทีอะ
ป้าว่าแป๊บเดียวเองนะ
มากินเร็วจัง หนูน่าจะคลุกลงไปในจานอยู่แล้ว ง่วงมากเลย
กินเยอะแล้วก็ง่วงเหรอ
อยาก อีกค่ะค่ะ
ไอ้เอ้ย
เฮ้ยถ้าหนูนี่หนูกินได้อีกนิดนึง
เออ แล้วเดี๋ยวมันปิดออกมาลงนะจ๊ะ
อ่าเออ
ป้ากินไม่ลงเลยปิดออกมาอย่างเงี้ย
เออ อ้าวผมไม่อยากเห็นหนูอ้วกแตกใช่ไหมคะ
ไม่อยากเห็นไม่ต้องเอาออกมา เฮ้ย กบเข้าบ้าน
เออ
มีกบเข้าบ้านไหม
เออ
เอาหมูไปเวฟให้ป้าหน่อยได้ไหม
ค่ะ
เอาหมูไปเวฟให้ป้าหน่อยเวฟเอามาใส่ใหม่ กล้องตัดป่ะนะ
ยังค่ะยัง
กินไปตั้งนาน กล้องตัด
เออไม่นะ
เศร้าใจ ใครอยากเห็นป้ากินอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะ แล้วคนเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ love love ถ้าใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ป้ากินขนมปังปิ้งกับนมไปดูได้นะ คลิปนั้นป้าก็ทรมานมากเลยนะ คือทรมานกว่านี้อีกนะนมอ่ะคือน้ำมันแน่นเลยอ่ะมันเข้าไปแน่นในท้องเลย
ม้ารีบกินเกินไปอ่ะ
ใช่ป้ารู้สึก คือนมมันกลืนง่ายอ่ะมันก็กลืนกึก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 เข้าไป พอรู้ตัวอีกทีมันก็จะไม่ไหวแล้วอ่ะ
มาแล้วกะเพราอุ่นๆ
เฮ้ยมาเลย
อู้
กะเพรา
สู้ๆค่ะป้า
ไอ้ไม่มากินแล้วเหรอ
หนูกินนม
ไอ้ทิ้งปลาอะไรซะแล้ว
หนูจะกินนมค่ะ
ปลาให้กินได้อีกหน่อยแต่ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย แต่กินไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
เอ้ย หิวนมมากเลย
เวลากินอาหารนะมันก็ต้องการน้ำเข้าไปด้วยนะ
อืม
ต้องการน้ำเข้าไปสลายพันธะ อืม
พันธะ
พันธะ จากพวกคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้
ไอตัวเส้นเชื่อมๆกันน่ะเหรอคะอ๋อโอ้โหยากจุง
พันธะเคมีใช่ใช่ เราเดี๋ยวนี้ลืมไปหมดแล้วนะ
โอ้นี่ขนาดลืมนะคะ
ขอโทษด้วยครับอาจารย์
<laughs>
เมื่อก่อนป้าติวน้องๆเลยนะติวเพื่อนๆน้องๆเลยอาจารย์ให้ติว เดี๋ยวนี้ต้องมา กินข้าวหน้ากล้องหารายได้ ชีวิตจากที่อยู่ ในห้องติวเพื่อนๆ ต้องมานั่งกิน กล้ำกลืนฝืนทน อาบเหงื่อต่างน้ำ นั่งกินในห้องแอร์เหงื่อยังออก
เอาไหมคะ
ปกติป้ากินอย่างเงี้ยสบายเลยนะ แต่ตอนนี้มันกินไปเยอะอ่ะ
อืม ถ้ามันไม่เหลือนี่ Amazing มากเลยนะเนี่ยเพราะมันแบบเยอะมาก
ไข่เนี่ยมัน ทำให้ป้าจิตใจจะโล่งใจขึ้นนะ ถ้าไข่หมดมันจะดูแบบ ข้าวกะเพราข้าวกะเพราอย่างเดียวเลยมันไม่มีไข่มาทำให้จิตใจชุ่มชื้น
เก็บเอาไว้ค่ะ <laughs> ใจชุ่มชื้น
ป้า เนี่ยไข่มันไม่พออ่ะ ต้องไปทอดไข่สัก 2-3 ฟองนะ
ป๋าจะแคลขึ้นประมาณ300 ล้านแคล
ไอ้ปกติไอ้กินไข่วันหนึ่งกี่ฟอง
หนึ่งค่ะเดี๋ยวอ้วน
แต่ไอ้กินตั้งแต่เกิด <laughs> กินไปหนึ่งทุกวันไม่เคยวันไหนได้ไม่กินไข่
สมัยก่อนนี่มาให้หนูกินไข่เกือบทุกมื้อเลยอ่ะโอ้โห
เหรอทุกมื้อเลยเหรอ
เกือบค่ะเกือบ
แสดงว่าวันหนึ่งเกินหนึ่งฟองเลย
ใช่ค่ะสมัยเด็กมาบอกกินไก่เยอะๆจะได้ฉลาดนะอะไรอย่างนั้นนะคะ
เพราะม่าเห็นแปะฉลาดแปะชอบกินไข่
<laughs> หน้าแปะลอยขึ้นมา
สมัยก่อนป้าไม่จะกินไข่บ่อยนะ
อืม
ป้าโง่
ไม่เกี่ยวเลย มันอยู่ที่ความตั้งใจ
ป้ารู้สึกว่าป้ายิ่งแก่ยิ่งฉลาดขึ้นนะ ตอนเด็กๆโง่ๆไม่ตั้งใจเรียนหนังสือเล่นเล่นอย่างเดียวอะ สอบที่ห้องมี30 กว่าคน ป้าก็อยู่ ประมาณ1 ใน 10จากท้าย <laughs> เออชีวิต
เออ
เป็นอย่างนี้มาตลอด ป้าก็เริ่มปรับปรุงตัวอ่านหนังสือ พอเข้าม.1ที่ชนชายนะ เทอมแรกเลย ได้ที่สอง
เฮ้ย
สามป้าจำได้3.9เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆแล้ว
แล้วคนที่ได้ที่หนึ่งเขาได้เกรดสี่ป่ะคะ
เกรดสี่หลังจากนั้นก็ ต่ำลงมาเรื่อยๆ เพราะป๊าไม่ได้ตั้งใจเรียน
อ๋อ
ป๊ารู้สึกว่า มันไม่ใช่ทางป๊าก็ค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆเอาแค่ผ่าน ตอนคืนก็ตั้งใจจะอ่านหนังสือนะ พอเริ่มง่วงก็คิดว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป <laughs> แล้วก็เป็นอย่างนี้มาตลอด แต่ก็สอบเข้ามหาลัยติดนะ ก็จบมาได้ประมาณนี้ ฝนยังไม่ตกทำไมกบเข้าบ้านเยอะจังเลยอ่ะ
เออ
สงสัยจะต้องเลี้ยงงูไว้เอาไปกินกบ
ม้ากำลังทำลายระบบนิเวศ
ต้องเลี้ยงยกนกอินทรีไว้ด้วยไปกินงู
แล้วก็เราก็กินนกอีกทีนึง
เราก็จับนกอินทรีกินอีกที เพราะปลาอยู่บนห่วงโซ่อาหารสูงสุด ปลาคือหมู
แล้วเห็ดก็มาย่อยปลา
เห็นมาขึ้นที่ตัวปลา ดอกเห็ดขึ้น
นะ
แล้วก็เด็ดไปขาย ทางกิโลดอกเห็ดขาย
เออ หนูเริ่มเมานมแล้ว
ปากก็สั่งการให้เคี้ยวอย่างเดียว แต่คอไม่กลืน เคี้ยวอย่างเดียวไม่กลืนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บีบตรงนี้ ช่วย มันจะไม่ไอออกมา บีบ อย่าหายใจอ่ะ
ไอ้ยฆ่าป้าจะบีบคอป้า
มันต้องบีบมันจะได้คันๆมันไอออกมา
เอาไปเอาน้ำให้ป้าหน่อยน้ำมันอยู่ห้องฟรีข้างบน
เฮ้ยน้ำแข็ง
โอ๊ย เปิดไม่ออก ไอ้เอากระดาษเปิดเอาไอ้นี่หมุนหมุน จับมันให้หมด โอ้โห โอ้น้ำพุ
หนูจะเป็นบ้าแล้ว
น้ำเข้าจมูก
ไหวไหมคะ โอ้ย
เอาทิชชู่อ่ะโอ๊ย
อ้าวเล่นละครเลยเล่นละครตลกอ่ะ
หายจะตายนะ
เออ คิดกินคิดตลก โอ้
มาเสียทรงนะผมอ่ะ
โอ้จุกเลยอ่ะ
ป้าออกกล้องนะผมเสียทรงไม่ได้นะ
วีผมเซอร์เท่จะตายค่ะ
ไม่เหมือนกับกินคำแรกๆอะโหแบบอร่อย
อร่อย
ตอนเนี้ย รสชาติอะไรไม่รู้ห่วยแตก กลืนไม่ลงเลย
มีอะไรที่กินได้ไหมคะตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย กินน้ำได้ อืม ของออกอีกแล้วว่า อายอ่ะ
เปิดบนเปิดล่าง
อายอ่ะทำอะไรลงไปไม่รู้เลย
สๆค่ะ
ไม่ลงอีกู้ แต่ท้องป้ากินนมจริงๆนะเมื่อวานกินนมจุกกว่านี้เยอะ
อืม
วันนี้กินได้แล้ว อาจจะช้าหน่อย
อืมก็ยังหอมอยู่นะ
มันมีแต่กลิ่นแค่นั้นแหละรสชาติมันปล่อยบ้าไปเลย
<laughs>
ลิ้นป้าไม่รับรสแล้วเนี่ย
เออ หนูกินข้าวเยอะมากเลยจานเนี้ย
จริงมากวันเนี้ยนะ
ใช่ค่ะเพราะหนูกินข้าวไม่เน้นกลับ ปกติหนูเน้นกลับไม่เน้นข้าวแต่เห็นตอนแรกข้าวมันเยอะไงหนูก็เลยช่วยกินข้าว
อ่ะ
อิ่มเลยอะอะไรเนี่ย
อิ่มอยู่ว่าเนี่ยแน่นเลยป่ะตอนเนี้ย
หายแล้วค่ะกินนมจะหมดแก้วแล้วหนูนมเท่าเนี้ยเหลือแค่นี้ละ
หายอิ่มแล้วก็ด้วยป้ากินเลย <laughs>
เอ้ย
หาย
อาต้องกินสิอ้าว อืมกดให้กำลังใจตัวเองค่ะ
ไม่ดังเลย
กำลังใจหายหมดแล้ว
เสียกำลังใจ
แก้มหนู
แทนที่จะได้กำลังใจ
หนูชาโอ้ตะคริวขึ้น
เสียกำลังใจเลย
ตะคริวขึ้นแก้ม
คนบ้าตะคริวกินแก้ม
จริง เจ็บ ตะคริว
เกิดมาบ้าก็เลย ตะคริวกินแก้ม
อย่าพูด หนู เจ็บมือโอ้ย
คนอื่นเขามาดูเขาบอกไอ้นี่มันพูดอย่างเดียวมันไม่กิน มันนั่งมาครึ่งชั่วโมงมันไม่กินเลย
สงสารคนดูก็รอมานานแล้ว
เขาดูจนง่วงแล้วตื่นมา มันก็ยังนั่งกินเลย พร้อมแล้ว ลุย
ว้าว เย้ โอเคค่ะ ก็ถ้าอยากให้เรากับป๊ามากินอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ก็ได้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ see you again คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นไงบ้างคะ ขอดูพุงหน่อย <laughs> อิว เป็นไงคะ
ไม่ไหวแล้ว